สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กคศ.อนุมัติให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ใช้กรอบอัตรากำลังของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานกศน.เดิมไปก่อน เพื่อประโยชน์ในการเบิกจ่ายเงินเดือนค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศ.ซึ่งที่ประชุมได้มีการพิจารณาการขออนุมัติใช้กรอบอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเป็นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ไปพลางก่อนเพื่อประโยชน์ในการเบิกจ่ายเงินเดือนสืบเนื่องจากการที่สำนักงานกศน.ได้เปลี่ยนสถานะไปเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.โดยได้โอนบรรดากิจการอำนาจหน้าที่ทรัพย์สินงบประมาณสิทธิหนี้และภาระผูกพันรวมถึงข้าราชการที่อยู่ก่อนวันที่พรบใช้บังคับและให้มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเงินวิทยาฐานะและประโยชน์ตอบแทนอื่นไม่น้อยกว่าที่เคยได้รับอยู่เดิมปัจจุบันกรมส่งเสริมการเรียนรู้มีตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีอัตราเงินเดือนจำนวน 4,598 อัตราและขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการและกรอบอัตรากำลังทำให้ยังไม่มีกรอบอัตรากำลังซึ่งอาจส่งผลกระทบในการเบิกจ่ายเงินเดือนเงินวิทยาฐานะจากระบบจ่ายตรงของกรมบัญชีกลางตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปดังนั้นเพื่อมิให้ข้าราชการสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้รับผลกระทบในการได้รับเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเงินวิทยาฐานะและประโยชน์ตอบแทนอื่นกคศ.จึงเห็นควรพิจารณาอนุมัติให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ใช้กรอบอัตรากำลังของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานกศน.เดิมประกอบด้วยตำแหน่งผู้บริหารการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาตำแหน่งครูตำแหน่งศึกษานิเทศและตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 ค วงเล็บ 2 จำนวน 4,598 อัตราไปพลางก่อนจนกว่าจะมีประกาศกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการค่ะ